จะเอ๊ะกลับมาแล้วจ้าวันนี้ไปคิมุระมาได้หอยแครงแต่ ก็ดีกว่าไม่มีอะเนาะมัน ยังไงอะ มันแกะเปลือกแล้วอะมันลวกแล้วอะอยากได้แบบมีเปลือกมาสดๆอะแต่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ปาร์ตี้พรุ่งนี้ ที่คนสวยจะแวะมาหาที่บ้านจ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันขอเก็บของก่อนนะเธอแล้วก็เดี๋ยวเรามาค่อยมาคุยกันนะจ๊ะเธอ วันนี้อารมณ์ดี นะแป๊บหนึ่ง จ้ากลับมาแล้วจ้า อีกรอบ <laughs> ไม่มีอะไรทำ มีสิไม่ใช่ไม่มีเยอะแยะ หมูเราซื้อมาเราก็จะต้องทำการ แบ่งใส่ถุง เพื่อ ที่จะ เก็บไว้ได้นานก็คือใส่ฟิตเราจะซื้อมาถาดใหญ่ๆอย่างนี้ วันนี้ไม่ได้ไปลามูนะวันนี้ไปคิมุระก็เลยไม่ได้หมูแบบ ที่ชอบซื้อมาประจำ แล้วก็นะ ก็คือตอนนี้ต้องแกะกุ้งด้วย โอ๊ยเยอะแยะเรื่องเยอะ เรื่องเยอะไปหมด มีแต่เรื่องนู่นนี่ให้ทำเยอะแยะมากมาย แกะกุ้งด้วยเก็บหมูด้วยเก็บไก่ด้วยค่ะ วันนี้ไปคิมุระมันก็จะดีตรงที่ว่า ประมาณ 5:30 ลดราคาของหมายถึงของที่จะเสียหมดอายุวันนี้นะ ที่มันเขียนว่าหมดอายุวันนี้อยู่ได้แค่วันนี้เขาจะลดราคา ครึ่งราคา ฟังไม่ผิดครึ่งราคา มันเป็นอะไรที่แบบ ตาโตตาลุกวาวจัดสิ คุ้มอ่ะ แต่ ไม่ได้บ้าซื้อมาหลายแพ็คหรอกเพราะว่า ตู้เย็นเต็ม เดี๋ยวไปใหม่เดี๋ยวเคลียร์ตู้เย็นโล่งเมื่อไหร่เดี๋ยวไปใหม่ ต้องไปช่วงประมาณ 5:30 กำลังดีของลดราคาหอยแครงสิไม่ลดเพราะว่า หมดอายุพรุ่งนี้เขาก็เลยไม่ลดแหม เราอุตส่าห์ หยิบแพ็คคืนที่เห็นเขาแปะลดราคามาหยิบคืนของคืนก่อน มันจะขี้โกง ไม่ลดค่ะ ก็ วันนี้ก็มีแกงจืดไข่น้ำ สลัดผัก ไก่ทอดแค่นี้พอ กินกันไม่เยอะกินกันน้อยๆลดความอ้วน ลดความอ้วนแต่ดูหน้าฉันสิดูหน้าเขาสิ ดูหน้าเราสิหน้าเราอวบตูมมากตอนนี้ ชีวิตนี่มีแต่ของกินนะทุกวันนี้คือคิดแต่เรื่องของกินนะเช้ามาคิดละเย็นนี้กินอะไร เช้ายังไม่ทันได้กินข้าวเช้าคิดมื้อเย็นละมื้อเย็นทำอะไร เดี๋ยวยังไม่ทันได้นอนนะคิดอีกแล้วพรุ่งนี้ทำอะไรดี งานบ้านมันก็ เรื่อยเปื่อยอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าทำอะไรนี่ไม่ใช่อะไรนะคะทำอะไรกินดี ทำไมชีวิตถึงคิดแต่เรื่องกินก็ไม่รู้เนี่ย มนุษย์ป้าเข้าสิงหรือ ไม่ใช่อ่ะมันความเป็นแม่มากกว่า คือเราต้องทำให้ลูกกินนะเราต้องทำให้เด็กๆกินถ้าเป็นตัวเราเองนะหรือเราอยู่กับแฟนสองคนเนี่ย ง่ายๆเลยอยากกินอะไรกันก็ได้บางทีแบบว่าไม่หิวอะไรเราก็ต้มมาม่ากินกันใส่เครื่องนิดนึงใส่ผักใส่หมูสับอะไรเงี้ยเราก็กินได้เราก็อยู่กันได้นะแต่แบบพอมีลูกแล้วแบบไม่สิเราจะกินอย่างนั้นไม่ได้นะเราต้องหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ สารอาหารครบถ้วน ถูกหลักอนามัย ไม่ใช่ซื้อแต่โอเบนโตะให้ลูกกินถ้าเป็นโอเบนโตะนี่นะคือถ้ามันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่ คือน้อยน้อยที่จะซื้อให้กินคือสัปดาห์ละครั้งหมายถึงว่า วันไหนก็ตามที่แบบว่าทำกับข้าวไม่ทันหรือทำกับข้าวไม่ทันหรือว่าเราไปซื้อกับข้าวแล้วแบบว่าเรากลับมาช้ากลับมามืดเราก็แวะซื้อโอเบนโตะให้ลูก มันไม่มีอ่ะนะกับข้าวแกงถุงแบบบ้านเราอ่ะ แบบเมืองไทยอ่ะ มันไม่มี บางครั้งทำกับข้าวเยอะๆทำครั้งละเยอะๆเราก็จะใส่ถุงใส่กล่องไว้แล้วก็ฟิตเลยอ่ะ คือถ้าเรา ทำแค่กินมื้อนึงไปก่อนเงี้ย แล้วเราอยากกินอีกเราก็ทำใหม่ เอ้ยไม่ใช่ทำใหม่เราอยากกินอีก2 วัน 3 วันผ่านไปแล้วเอ้ยอยากกินแกงนี้อีกที่เราทำไปแล้วเราก็ไปเอาในฟรีซอะมาอุ่นกิน ที่เราทำไว้ทีละเยอะๆช่วงนี้ผักบุ้งเยอะออกระบาดกำลังถูก เราว่าเราจะทำแกงส้มผักบุ้ง ของถนัดเลย แต่เราลืมซื้อปลามา <laughs> ลืมซื้อปลาเดี๋ยวค่อยฝากแฟนซื้อ เสียงไม่อยากกรี๊ดอะกรี๊ดกราด อยากกราย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บของ เนี่ยแค่คุยแค่นี้ กินเวลาไป5 นาทีก่อนนะแป๊บนึงนะจ๊ะ อยากโชว์นี่ผัก50 เยนจะถูกไปไหน แล้วก็มีของใช่ไหม นี่ปลาแซลมอนลดครึ่งราคาจะถูกไปไหน นี่ก็50 เยน จากที่เราเคยซื้อนะเนี่ยแบบเนี้ย98 เยนหรือ100 เยน108 เยนก็ไม่รู้นะตอนเนี้ยเพราะว่า ตั้งแต่มันขึ้นภาษีเราเพิ่งจะเห็น แต่ว่าที่คิมูระเนี่ยถูกจริงจ้ะ กินถูกจังอ่ะ ถูกจริงจัง แล้วก็เหลืออยู่ถุงนึง ก็เก็บสิคะ เก็บเอาไว้กิน พรุ่งนี้ เอาไว้แต่งจานพรุ่งนี้จ้ะ นะ แล้วแค่อยากโชว์ผักแป๊บนึงแป๊บจะเอ๊ะ เหมือนเป็นแม่บ้านแกงถุงอันนี้สลัดนะคะ สลัดนะคะ อะไรนะคะ อันนี้ไก่ทอด <laughs> อ่ะ ทุกคนจะช่วยกันกินดี
ป๊าป๊า
มาเจ๊ เสร็จแล้ว อาหารเย็นวันนี้นะจ๊ะ ก็มี ไก่ทอด มาดูแล้ว สลัดผัก แล้วก็ แกงจืดไข่น้ำ มันไม่ค่อยจะเข้ากันแต่ เอาเถอะ เวลาไม่พอ เพราะวันนี้ออกไปซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวมาทำนะจ๊ะ บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วเจ๊กินมาบ๊ายบาย บายจ้า บ๊ายบายเลยจ้า ถ้วยร่วง โอเค บ๊ายบาย จุ๊บบ๊ายบาย ป๊าป๊า